สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะพามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งเดียวกันนะคะที่อยู่กับสำนักงานขายของเรานะคะหลังนี้ก็เป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนนะคะยังว่างอยู่นะคะหลังนี้มีเนื้อที่อยู่ที่65ตารางวานะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณรอบๆบ้านกันค่ะ รอบบ้านนะคะก็มีการปลูกหญ้าไว้ให้นะคะตรงนี้ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับลูกค้านะคะสามารถพักผ่อนนะคะได้อย่างมีความสุขนะคะลูกค้าก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัวนะคะหรือว่าปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะกำแพงบ้านของเรานะคะก็มีความสูงนะคะตรงนี้ก็เพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นติดกับธรรมชาติเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรา บริเวณรอบบ้านก็มีการต่อท่อน้ำประปาไว้ให้นะคะเกือบทุกจุดของบ้านเลยนะคะ ลูกค้าก็หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะลูกค้าแทบจะไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะคะ เรา ดำเนินการไว้ให้ลูกค้านะคะเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ประตูรั้วก็จะเป็น ประตูรั้วรีโมทอัตโนมัตินะคะ ทำเลตรงนี้นะคะการเดินทางก็สะดวกนะคะแล้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น บริการที่อยู่ภายในโครงการนะคะก็จะมีธนาคารค่ะบริการ ขนส่งนะคะบริการสินเชื่อต่างๆนะคะแล้วก็บริเวณรอบๆโครงการนะคะก็จะมีตลาดนะคะโลตัสเล็กเซเว่น K&K นะคะลูกค้าก็ สามารถจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะคะทำเลตรงนี้ก็ติดถนนสายเอเชียเลยนะคะเดินทางสะดวกนะคะ นี่ก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่ค่ะ บ้านของเราก็จะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ บรรยากาศน่าอยู่มากนะคะร่มรื่นแล้วก็สงบนะคะ นี่ก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะที่อยู่ตรงกลางระหว่าง ห้องนอนกลางแล้วก็ห้องนอนหลังค่ะ ลูกค้าที่สนใจทำเลตรงนี้นะคะก็สามารถเข้ามาชมโครงการแล้วก็บ้านตัวอย่างได้นะคะตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่น จองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะบ้านของเรานะคะลูกค้าสังเกตได้เลยว่าจะมีประตูหน้าต่างให้นะคะเยอะมากเลยค่ะ เกือบทุกมุมของบ้านเลยนะคะตรงนี้เพื่อ ให้ ลมนะคะพัดผ่านเข้ามาภายในบ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บ้านของเราก็มีฝ้าสูงมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ